ครับผม อยู่ที่หน้างานที่ทำจบลงไปครับ เมื่อวานนี้ครับผม แต่ว่าจบลงไป <laughs> เมื่อเช้านี้ครับ ได้มาซ้ำอีกนะครับ กัปตันหลวนล้อเหล็กได้มาซ้ำอีกนะครับ ไม่จบนะครับ เมื่อวานนี้ เก็บงานไม่จบนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ลงไป ตรงนี้ดินบ่พอติ ดินบ่พอติ เราเลยบอกให้จกมาใส่เลย งานที่ออกมาก็ประมาณนี้ครับผม ตรงนี้เขาจะทำเป็นทางลงนะครับ ทำเป็นทางลง แอนได้งานหน้างานบักใหญ่เลยบัดนี้ ลอกนาขึ้นมาครับ เป็นงานเดียวเลย สวยงามครับ ถมที่ตรงนี้ครับผม หมดไปบ่แม่นสิ 300 กว่าพุ้นบ่พี่น้อง 300 กว่าเที่ยวครับตรงนี้นะครับ ลึกมากครับ จบลงไปครับ ลมแฮงๆ ครับ ไม่รู้ว่าวิดีโอนี้จะได้ยินเสียงลมแรงไหม คงแรงน่าดูเลย ลมโตนภูครับพี่น้อง นี่ บรรยากาศทิวทัศน์นะครับ สวยงามครับ แปลงนี้ ภูเขาใกล้ๆ นี่ครับ ภูเขา ลมโตนภูไวๆ ต่อท่อเรียบร้อยครับ พร้อมเปิดนะครับ ตรงนี้แกบอกว่าจะทำเป็นสะพานนะครับ สะพานข้ามไปตรงนั้นนะครับ แล้วก็เอาบัวมาปลูกนะครับ บัวมาปลูกให้มันแดงสะพรั่งเลยครับ <laughs> โครงการของเราครับ สุดยอดครับ